สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใคร คิดถึงคุณแทบตลอดเวลา เขาเป็นใคร คนที่เขาคิดถึงคุณแทบตลอดเวลา แล้วในตอนนี้เวลานี้เขาก็กำลังคิดถึงคุณอยู่ คิดถึงคุณตลอดเวลา แทบตลอดเวลา เขาเป็นใคร เขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไรกับคุณ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร คุณกับเขางอนกัน คุณงอนเขา ง้องอน คิดถึงคุณ เขาจะมาง้อคุณ งอนกันอยู่ แก่แต่ไม่เก่า เป็นความรักที่ เป็นคนที่คุณก็คิดถึงเขาเหมือนกันนะ คิดถึง แต่ก็งอนกัน รัก ถ้ามองดูตัวเขาแล้ว เขาคิดถึงคุณ เขาอยากพูดอยากบอกให้คุณรู้ ว่าเขาคิดอย่างไร เขา ที่เขาพบเจออะไรมา ชีวิตเขาเป็นอย่างไร เขาอะรักคุณ จะอยู่ใกล้ชิดคุณ กับอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน ที่ผ่านมามีคุณปัจจุบันไปในอนาคตก็จะอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า คิดถึงความเป็นคุณ คิดถึงคุณอะ อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขความอบอุ่น แต่ก็งอน งอนกัน หรือคุณงอนเขา เขางอนคุณอยู่อะ แต่เขาก็คิดถึงการงอน ง้องอน อยู่ในเขาวงกต คิดถึง แต่รักนี้ต้องใช้เวลานะ หรือบางคนบางท่านน่ะ มีอุปสรรคขวางหนาม ใช้เวลาก่อน ที่จะออกจากอุปสรรคได้ ตัวเขาเองอ่ะ กำลังหาทางออกจากเขาวงกต เพื่อที่จะมาหาคุณ สร้างครอบครัว พ่อแม่ลูก คิดถึงคุณ เขากำลังหาทางออกจากเขาวงกตในชีวิตเขา หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่มีอุปสรรคปัญหา มีทางออกได้ แต่อยู่ที่เขา ใช้เวลาออกจากเขาวงกตนี้ คุณอยู่ในความทรงจำเขา เขาไม่เคยลืมคุณเลย คิดถึงคุณ คิดถึงที่เป็นความเป็นคุณ คิดถึงอดีตที่ผ่านมา ทุกอย่างที่เป็นคุณนะ เนี่ย แล้วเขา จะทำอย่างไร ร่วมยินดี หวังดีกับคุณ ไม่ว่าคุณจะคิด คุณจะทำ คุณจะเลือก คุณตัดสินใจอะไรเขาก็จะยินดีกับคุณ ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แล้วเขาต้องการแต่งงานกับคุณนะ เนี่ยให้ทุกคนมาร่วมยินดี กับคุณมีความสุขได้แต่งงานกัน ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน คิดถึงหรือบางคนบางท่าน คิดถึงคุณไม่เคยลืมคุณแต่เขายังออกจากอุปสรรคปัญหาไม่ได้ก็อยู่นิ่งๆเงียบๆก็ส่องมองคุณอยู่โดยที่คุณไม่รู้น่ะ เขาไม่เคยลืมคุณแต่เหมือนว่าคุณน่ะว่าเขาลืมคุณไปแล้ว คุณก็ไม่เคยลืมเขาบางคนบางท่านเนี่ยคิดถึงไม่เคยลืมคุณดีกับเขาหวังดีกับเขาห่วงใยเขาช่วยเหลือเขา ที่ผ่านมาดูเขานั่งคิดถึงอดีตที่ผ่านมาที่มีคุณเนี่ยไม่เคยลืมคุณคิดถึงที่ความดีของคุณเวลาอยู่ใกล้คุณ แต่บางคนบางท่านก็ดูเหมือน คิดถึงแต่ก็อยากพูดอยากบอกให้รู้ ส่งข้อความหาเดินทางมาหามาง้อ แต่ก็เหมือน คิดถึงแต่ก็ อยากง้อ ก็ยังยังหาทางออกไม่ได้เพราะมีพลังงานของเขาวงกตอยู่ คิดถึงย้ำซ้ำคิดถึงนะครับคิดถึงนะคะคุณน่ารักจังครับน่ารักจังค่ะเป็นห่วงทานข้าวหรือยัง อยากโทรหาด้วยน่ะ โทรหา ส่งข้อความหา อยากพูดอยากคุยอยู่ตลอดเวลา หรือคนที่คุณกับเขาไกลกันห่างกันเนี่ย เขาอยากโทรหาอยากพูดอยากคุยคิดถึงคุณตลอดเวลา คิดถึงแทบตลอดเวลา คิดถึงความเป็นคุณหรือเขาว่าคุณเวลาที่คุณงอนน่ะดูน่ารัก ต่อสู้ เขาจะต่อสู้เพื่อคุณเอาชนะอุปสรรคปัญหาเพื่อที่จะได้อยู่กับคุณเพื่อที่จะมีคุณอยู่เคียงข้าง ฟันฝ่าอุปสรรคเพราะใบนี้พูดถึงพลังการต่อสู้ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นรอไปด้วยกัน เขาว่าคุณรอเขาเขารอคุณรอที่จะสมหวังรอที่จะออกจากเขาวงกตออกจากอุปสรรคปัญหา คุณก็คิดถึงเขานะแล้วคนที่คุณรอเขาอยู่ คุณไม่เคยลืมเขาเหมือนกัน คุณก็คิดถึงห่วงใยเขา เที่ยวเทศกาล คุณกับเขาพบเจอกันในในการท่องเที่ยวเทศกาลแล้วเขาคิดถึงเวลาที่อยู่ใกล้คุณที่ท่องเที่ยวไปกับคุณเที่ยวเทศกาล แล้วเขาคิดจะทำอะไรสักอย่างในเทศกาลใดเทศกาลหนึ่ง เพื่อให้ความรักนี้สมหวังเพื่อที่จะมาง้อมาพูดมาคุย มาหาคุณ เอาชนะมารเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจคุณธรรมนำทางดูเป็นพลังงานที่ดีคนที่เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาเนี่ยแทบตลอดเวลาเขาไม่เคยลืมคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหาหวังดีกับคุณแต่เป็นพลังงานที่คิดถึงคุณด้วยความดีของคุณคุณดีกับเขาห่วงใยเขากับเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่เคยลืมคุณ แต่คุณกับเขางอนกันหรือเป็นพลังงานที่ต้องรอคอย รอไปด้วยกันรอ เวลาที่เหมาะสมรอที่จะได้สมหวังรอที่ได้พบเจอเพราะยังมีอุปสรรคปัญหาแต่แล้วแต่ละคนละท่านนั้นที่อยู่ในเขาวงกตอ่ะ จะออกจากเขาวงกตได้ก็อยู่ที่ตัวเขาและคุณร่วมกันแก้ไขฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามไปด้วยกัน มาขอมั่นหมายขอแต่งงาน และพัฒนาความรักไปกับคุณ คิดถึงคุณมีคนที่คิดถึงคุณหรือคนที่คุณก็คิดถึงเขา คิดถึงเป็นกำลังใจให้กันและกัน อยากโทรหา บางคนบางท่าน เป็นคนที่คุณก็คิดถึงเขาแต่เขาอะ เหมือน นิ่งๆนะ พอดูแล้ว เนี่ยไม่พูดไม่บอกคิดถึง งอนกันน่ะ เหมือนคุณกับเขางอนกันถ้าคนใดคนหนึ่ง พูดก่อนก็เหมือนเหมือนจะแพ้ เหมือนจะเอาชนะกันน่ะ แต่ก็รักก็คิดถึง แต่เขาจะโทรหาเขาจะพูดจะบอกให้คุณรู้ ว่าเกิดอะไรขึ้นว่าเป็นอย่างไรเนี่ยเขาจะมาขอมั่นหมายขอแต่งงานพัฒนาความรักไปกับคุณ แล้วเรามาดูว่า เขาคิดถึงคุณแทบตลอดเวลา เขาเป็นอย่างไรเขาคิดอย่างไรเขาจะทำอย่างไร พระราหู คิดถึงแต่ก็ก็เหมือนทำอะไรไม่ได้นะราหูมืดมิดมองไม่เห็นแสงสว่างรักที่คาดเดาได้ยาก รักที่ต้องรอคอยที่ต้องอดทนอยู่ในความมืดมืดความเศร้าความผิดหวังความเสียใจ หรือคนที่เขาทำให้คุณผิดหวังคุณเสียใจน่ะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณรักที่จบที่มองไม่เห็นแสงสว่าง รักที่มีอุปสรรคขวางหนาม โมลา ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ คิดถึงแล้วเขาก็ทุกข์วิตกกังวล ต้องยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบที่จะคิดจะตัดสินใจทำอะไร ดูวุ่นวาย หรือด้วยตัวเขาเองคิดตัดสินใจผิดพลาดนะ แล้วทำให้เขาทุกข์แล้วก็คิดถึง สัจธรรม ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีพลัดพราก มีไกล มีห่าง มีไม่เข้าใจกัน แต่แล้วแต่ละคนและท่านที่เกิดขึ้นน่ะ สัจธรรมเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาไม่แน่นอน แต่รักด้วยเหตุผล รักคือการให้ด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ ก็มีความสุขนะ หรือด้วยตัวคุณเองอะ มอบความรักที่ดีให้เขา ด้วยความเข้าใจ ก็มีความสุข เห็นเขามีความสุข และเขาก็มีความสุขที่คุณมีความสุขเพราะมีพลังงานของการร่วมยินดีหวังดี เขาหวังดีกับคุณ อันนี้ก็สัจธรรม ด้วยความหวังดีคิดถึงความดีของคุณ คือการให้ด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ รักที่เข้าใจวัฏฏะสงสาร พลัดพรากไกลห่าง มีพลัดพราก มีผิด ผิดหวัง ก็มีสมหวัง มีอยู่ด้วยกันก็มีไกลห่าง พลัดพรากจากกัน แต่โชคชะตาดีๆก็จะหมุนเวียนมาละ คิดถึง รักด้วยความเข้าใจอะ ต่อไปนี้เขาจะนำความจริงใจบริสุทธิ์ใจมาให้คุณอะ ด้วยความเข้าใจ เมื่อผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ในชีวิตทั้งคุณและเขา เขาจะทำอย่างไร จบอุปสรรคปัญหามาเริ่มต้นใหม่ พญายมราช ดู ดูชีวิตเขาหรือสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเหมือนจบ เหมือนพลัดพราก ความไม่เข้าใจกัน ความผิดหวัง ความเสียใจ ถูกทำร้าย เหตุการณ์ที่ต้องห่างอะ ทำให้เขาคิดถึงคุณ สิ่งกีดขวางขวางกั้น จบแล้วเริ่มต้นใหม่ ด้วยเหตุที่มีอุปสรรคขัดขวาง ทำให้เขารู้เข้าใจหัวใจเขา และให้เขาคิดถึงคุณ พระเทวฤาษี ความรักที่ใช้เวลามาก่อนแล้วจะสมหวังนะ พอไปเนี้ยพูดถึงพระเทวฤาษีอะ ความเรื่องงานเรื่องเงินประสบผลสำเร็จสมหวัง มีความผู้รู้มากด้วยความรู้แต่เรื่องความรักใช้เวลา หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่พอไปนี้พูดถึงการความอึดอัด ความไม่เข้าใจกัน คุยกันคนละเรื่อง คิดถึงคุณกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาด้วยความดีความเข้าใจการพูดคุย เพราะใบนี้พูดถึงขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา ความเฉลียวฉลาด เมื่อมีอุปสรรคปัญหาเนี่ย เนี่ย อุปสรรคปัญหาทำให้เขาคิดย้อนถึงอดีตที่ผ่านมา ความดีของคุณ ความรักของคุณที่ ที่มอบให้เขา เขามอบให้คุณ แล้วทำให้คิดถึง ทำให้เข้าใจ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ความสุขความสมหวัง สรุป เทพเสาร์ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคขวากหนามอะไรขึ้นมา ต้องด้วยความรอบคอบ ความใช้เหตุผลก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ คิดถึงนำรักที่ดีมาให้คุณ แล้วคุณก็มอบรักที่ดีให้เขา พระแม่นางกวัก ความโชคลาภ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ทรัพย์สินเงินทอง เรียกหาคุณ คิดถึงคุณด้วยความดีของคุณ ดูเหมือนพลังงานที่คุณคิดถึงเขานะ ทำให้ส่งถึงกัน ทำให้เขาก็คิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา จะสมหวังฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามไปได้ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขา หมายเลขสิบสอง หมายเลขสามสิบสอง หมายเลข สามสิบหก หมายเลขสามสิบเอ็ด หมายเลขสิบเก้า หมายเลขเจ็ด หมายเลขยี่สิบเก้า หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิด มีวันเสาร์ ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีเกิดอะไร หมายเลขอะไร เขาคิดถึงคุณแทบตลอดเวลา หรือเป็นคนที่คุณก็คิดถึงเขาแทบตลอดเวลาเหมือนกัน จะสมหวัง นะนำโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความสุขความอุดมสมบูรณ์มาให้คุณ เขาเสน่หาคุณ และเขาแน่ใจมั่นใจแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังนะ พลังงานระหว่างคุณกับเขาเนี่ย แต่เขาด้วยความเข้าใจอะที่มีทุกข์มีอุปสรรคปัญหาทำให้คิดถึงที่ต้องแก้ไขเรียนรู้ทำให้เข้าใจชีวิตด้วยสัจธรรมวัฏสงสารแล้วทำให้รักด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจอะ ให้เข้าใจในความรัก สถานการณ์ ที่ ที่ดูดูเหมือนเหมือนเสียใจเหมือนไม่สมหวังอะแต่ทำให้สมหวังให้เข้าใจในความรักชีวิต แล้วเรามาดูว่า เขาคิดถึงคุณแทบตลอดเวลา เรามาดู หัวใจเขา คิดอย่างไร คิดอย่างไรจะทำอย่างไรอยากบอกอะไรกับคุณ เขาบอกว่าเขาทำร้ายตัวเองด้วยการปล่อยให้คุณไปด้วยความไกลความห่าง เมื่อไปจากกันเมื่อไกลเมื่อห่าง เขาทำร้ายตัวเขาเอง เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเห็นคุณ เขาบอกว่าเขาอยากดูแลคุณ แบบที่คุณดูเคยดูแลเขาดีกับเขาห่วงใยเขา เนี่ย คิดถึงด้วยพลังงานความดีของคุณอะ ใบนี้อยากล่วงมา เขาบอกว่าคุณ คุณและเขาเราทั้งสองอะต้องการช่วงเวลาแห่งการรักษา ใช้เวลารักษาดูแลหัวใจรักษาชีวิต เหมือนเวลาทำให้รู้เข้าใจหัวใจเขา ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน คิดถึงคุณมากแค่ไหน อย่าลืมฉัน ฉันไม่เคยลืมคุณ เขาบอกว่าไม่ให้คุณลืมเขา เขาไม่เคยลืมคุณเลย คุณอย่าลืมเขา แล้วเรามาดูพลังงานความรัก คิดถึง คุณแทบตลอดเวลา เขารักคุณมาก คิดถึงคุณมาก แต่เรามาฟังความรู้สึกที่แท้จริงในหัวใจเขาอีก ฟังความรู้สึกที่แท้จริงในหัวใจเขา เส้นเขตแดน คิดถึง แต่คุณกับเขาดูเหมือนมีเขตแดน เหมือนไม่เข้าใจกัน มีสิ่งขวางกั้น กั้นขวางระหว่างคุณกับเขา ความรู้สึกอยู่ไกลอยู่ห่าง มีสิ่งขวางกั้นน่ะ เขตแดนไกลห่าง แล้วก็คิดถึง ครอบครัว เขาต้องการความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจ น่ะ อยู่ใกล้คุณ รู้คุณมีความ เหมือนน่ะ อยู่ใกล้แล้วมีความสุข ความอบอุ่น ต้องการความรัก คนเข้าใจ คุณคือคุณ คิดถึงความรักของคุณ ด้วยความเมตตา น่ะ ความอบอุ่น แล้วอย่างไร ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข ระหว่างคุณกับเขา คิดถึงคุณ กลยุทธ์ วิธีแก้ไขปัญหาต่างๆได้ มีกลยุทธ์ มีทางออก ตกหลุมรักคุณ หัวใจเขารักคุณ นำความสุขความอบอุ่นของคุณน่ะ มีต่อเขา แล้วเขาจะมอบให้คุณ เพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เรามาดูพลังงานของคุณ เสียงภายในหัวใจคุณ เป็นอย่างไร ความอดทน รักที่ต้องอดทน คุณมีความอดทน ในความรักในชีวิตคุณ การเปรียบเทียบ เปรียบเทียบความรัก แล้วอย่างไร กลัว เปรียบเทียบ เพราะคุณกลัววิตกกังวลในความรัก ความรัก คุณจะอดทน เพื่อรอคอยคนที่ใช่ คนที่ดี ที่เหมาะสมกับคุณน่ะ เพราะเนี่ยพูดถึงอดทน แล้วคุณรักใคร คุณก็อดทนรอคอยได้ ความอดทน เปรียบเทียบ คนที่ดี ที่เหมาะสมกับคุณ คุณกลัวความผิดหวังเสียใจ วงจร กลับมาเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันน่ะ กลับมาเป็นคู่กัน ที่คุณรักอยู่ที่หัวใจคุณ รอคอย คุณอดทนน่ะ จะสมหวัง เพราะพลังงานของคุณน่ะ ดึงดูดคนที่คุณรัก อีกใบ รักษาบาดแผล ความเจ็บในอดีต ทำให้คุณกลัว คุณวิตกกังวล แล้วก็เปรียบเทียบในความรัก ถ้าคุณรักใครแล้วคุณอดทนรอคอยได้ อารมณ์ อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจนะ ในความรัก